ครับ มื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นก็มาอยู่ที่บ้านสวนพันไม้อยู่ที่เขมราฐคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้ โอ้ย กันลมหนาวว่อยๆ ครับ อยู่ที่สวนทุเรียนของเฮา สวนผสมผสาน ต้นทุเรียนแน่ ต้นไผ่แน่ ต้นผักหวานแน่ ต้นกล้วยนะครับ เลี้ยงปูปลานาน้ำครับ มื้อนี้เฮาจะมาอัปเดตเบิ่งสวนเฮาครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาน้ำครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาจะเข้าสวนครับ ตอนเช้าเฮามากะให้น้ำสวนครับ ให้น้ำต้นทุเรียน ให้น้ำสวนเฮาแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ครับ มันก็จะเป็นให้เป็นหัวสปริงเกอร์แน่ เป็นหัวน้ำพุงแน่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นยามหนาวเนี่ยนะ มันมากับความแห้งเหี่ยว เฮาก็เลยจำเป็นต้องอัดเฮาหลายๆ ครับ อัดเฮาต้นไม้ ต้นทุเรียนเฮาหลายๆ ครับ กับหม่องนี้เฮาก็ได้ถมพื้นปรับสภาพดินเนี่ยครับ เพราะว่าหม่องนี้มันต่ำจักหน่อย เฮาก็เลยต้องเอาดินมาถม ให้ถมให้มันจักหน่อยครับ นี่ครับ ครับ กับการเช้านี้ให้น้ำครับ เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ครับ ทุเรียนเฮาก็พอไปพอมาอยู่ครับ ได้ละการอยู่ ก็ถ้าเป็นต้นนี้ก็หัวสปริงเกอร์ หัวหมุนน้ำหมุน เพื่อให้กับพื้นที่กว้างครับ ถ้าเป็นต้นทุเรียนก็จะหัวน้ำพุงใส่เสครับ พุงใส่มันซะ ครับ เช้าวันนี้กับการเราให้อาหาร ให้น้ำครับ เดี๋ยวเราจะให้ปุ๋ยอยู่ครับ วันนี้ถ้ามีโอกาสก็จะให้ปุ๋ยทางใบอยู่ครับ ฉีดปุ๋ยทางใบอยู่ ฉีดฮอร์โมนจักหน่อย เพราะเราไม่ได้ฉีดมานานแล้ว หน้าหนาวนี่ครับ ว่าจะเอาฟางมาคลุมก็ โครงการต่อไปก็จะเอาฟางมาคลุมครับ อัปเดตล่าสุดครับ ของบ้านสวนพันไม้ของเฮา ระบบน้ำครับ ก็ถือว่าโอเค ปรับปรุงดูแลไปเรื่อยๆ ครับ น้ำก็นี่ฮะ ทำแอร์แวร์ให้กับปั๊มสองแรงของเราครับ ดูดจากหนองสาเฮานี่ละครับ ยามสายๆ มามันก็อาศัยน้ำโซลาร์เซลล์เติมลงมาคือเก่า ยามตอนเย็นหรือยามมื้อแลงเฮาก็ค่อยอัดใส่ต้นไม้อีกทีครับ เป็นระบบน้ำของบ้านสวนพันไม้เฮาครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอามาฝากมาต้อนส่ำนี้ครับ สำหรับบ่าวภูไทพลัดถิ่น อยู่ที่อำเภอเขมราฐครับ คนภูไทแต่ย้ายมาอยู่อำเภอเขมราฐครับ แนวใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวภูไทพลัดถิ่นนี่เด้อ ทางช่องยูทูบครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะผ่านไปผ่านมาได้ครับทางพี้ แวะเข้ามาทักทายได้ครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ